ลุยต่อ ข้างหน้านั้นจะมีคนเพราะรอบนั้นเราก็เจอ มี จริงมีดาบต้นเกมยังดีกว่ามีโมซินต้นเกมนะ ปืนใหญ่ ปืนใหญ่ฝั่งทนไปเก็บให้ไว ไปห้าวเลยได้เนี่ย ห้าวเลยปะ วีหนูหนูเย่แล้ว วู้ เต็มหัวเลย ไอ้ไม้กับอักผมชอบอักก็ชอบไอ้ไม้ก็ชอบชอบทั้งสองเลย แชมป์ต้องมา มีคนนึงไม่คิดจะออกมาช่วยกันเลยวะ ไปเปล่ามีคน มันไม่กระตือรือร้นกันเลยว่าทีมเรา กระตือรือร้นกันหน่อยดิวะ น้องอีกแล้วน้องตายอีกแล้ว ชุบเพื่อนในเดชปะครับ ทีม ดูทีมเนี่ย
ใครไม่มีสไนใครไม่มีสไน
ดูทีมหน่อยเล่นน่ะฮัลโหล นู่นน่ะตรงเขาน่ะ ไปเลยมันโดนอยู่น่ะ หรือเราโดนวะ เฮ้ยถอยดิอ่ะไปวงอ่ะ ความถอย เรายิงแล้วถอยไหม ไปอ้อมได้ก็อ้อมไม่ต้องไปสนใจหรอก ฟาร์มยาฟาร์มแม็กไปเรื่อยเลยน่ะเห็นว่ายา พี่ครับเล่นใหม่ควรอัพ skin อะไรบ้างโอ้โหอัพทุกช่องเลยน้อง ถ้าเล่นใหม่สมัครผ่านลิงก์พี่อะมัน skin มันเต็มครับ สมัครผ่านลิงก์พี่ได้เลยไม่ต้องไปอัพอะไรอะมันเต็มทุกช่องอะ snipe เปล่าวะ แวะฟาร์มก่อนฟาร์มเลย อ้อมไป airdrop อะ เราได้ mag snipe max หนึ่งแล้วก็พอนะผมหา mag snipe เอาไว้สำรอง สงสัยจะไม่มีว่ะ แป๊บหนึ่งครับ อันนี้เราจะไปไอ้นี่มันยังไม่ตายนี่ มีคนชุบมันเหรอวะ เวล100 ทำไมยิง ทำไมไม่ไปยิงก่อนอ่ะ แล้วทำไมมันไม่ยิงก่อนวะ โอ้โหตายแล้วทีม แล้วไอ้เจ้านี่ทำอะไรเนี่ย เอ้าฆ่ามันดิ มันอยู่ด้านล่าง โอ้โหไม่รู้จะว่ายังไงทีมโอ้โห ชุบกูขึ้นมาถามมันจะช่วยอะไรไหมเนี่ยมันก็ไม่ได้ช่วยอะไร โอ้ โอ้แต่ละคน แทนที่จะรีบฆ่ามึง เออตายแล้ว แต่ละคนอะไรของมันวะ